เอฟ ซี นะคะ มาตามต่อนะคะ แกงขนุนนะคะ ยังไม่สุกนะคะนะคะยังยังเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ใส่อันนี้นะคะเนาะค่ะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี พอตอทุกท่านนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ยืนหนึ่ง เอฟ ซี พอตอนะคะ นี่นะคะเอสหอมแกงขนุนนะคะ แกงขนุนแกงขนุนนะคะ นานอยู่นะเปื่อยแล้วค่ะ เอฟ ซี เอาเอาไหนไฟเปิดทางไหนไปทางไหนล่ะยุ่งประเทศไทยล่ะ ยุ่งประเทศไทยล่ะ นะคะ อ้าวเมื่อกี้หลีนะคะไฟมันแรงนะคะ ข้าวก็สุกแล้วนะคะ เอฟ ซี ข้าวในในตู้เย็นก็มีนะคะ เพิ่งไปเห็น <laughs> นี่ค่ะ ทางนี้ก็เวฟเอานะคะเตาเวฟนะคะหม้อหุงข้าวหุงข้าวที่บ้านไว้อยู่เมื่อเช้านะคะ ก็จะมาไว้ที่นี่นะคะถ้าแฟนมาตัดหญ้ามาทำงานบ้านลูกนะคะ คือว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรมาปลูกฝนมาหน่อยเดียวหายไปจ้อยนะคะ กลับมาร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ใส่อันมะเขือเทศแล้วนะคะใส่มะขามด้วยเพราะว่ามันไม่เปรี้ยวนะคะมันเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะตามด้วยชะอมนะจ๊ะ นะคะ ข้าวนะคะ ล้างถ้วยติดแข็งไว้ให้ลูกนะ <laughs> เมื่อวานก็ถ้วยเยอะมากพี่เลี้ยงล้างให้หมดนะคะตู้เย็นลูกนะคะ ก็มีสองคนนะจ๊ะตอนนี้เพราะว่าลูกสาวคนโตใหญ่แล้วนะก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนสองคนแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยนะ แอดหอมไม่ได้ค่อยใส่ผงนัวเยอะนะ ใส่หน่อยเดียวค่ะ แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์นะจ๊ะ ขนุนนี่เยอะเลยนะคะตำก็อร่อยอยู่นะ ตำขนุนนะคะ ประเทศเปิดก่อนนะคะ เอฟ ซี อุ้ยอร่อยมากเลยนะคะ กระดูกนะคะ กระดูกกระดูก นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋า แกงขนุนนะคะ แกงเหนือนะคะแกงเหนือนะคะ <laughs> ใส่ชะอมแล้วนะคะชะอมก็มีที่คันบ่อปลาเรานะคะ แกงเหนือนะแกงอีสานก็แกงอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะเหมือนกับแกงอ่อมอีสานนะคะกับแกงอ่อมบ้านแอดหอมคนละอย่างกันนะคะเนาะ รสชาติก็ชอบไม่เหมือนกันหรอกนะคะบางทีนะคะเพราะว่า รสทางเหนือจะจัดจ้านนะคะเนาะอีสานก็จัดจ้านอยู่นะแต่บางอย่างนะคะ ทำไมไอ้หอมไปอยู่นู่นไอ้หอมถึงทำกับข้าวอยู่บ้านเช่านะคะไอ้หอมกินไม่เหมือนคนอื่นนะคะ กินรสชาติไม่ค่อยเหมือนแต่กับข้าวอีสานนี่ส้มตำอะไรนี่อร่อยมากนะคะ แม่ก็ชอบอยู่นะลูกสะใภ้ก็เป็นคนอีสานเนี่ย นี่นะคะ <laughs> สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวส่งให้ลูกดูนะ แม่เช้าบอกลูกว่าแม่จะแกงขนุนนะ ลูกชอบใจ กับข้าวเหนือกับข้าวเมืองนะคะสมัยก่อนนั่งรถนั่งเครื่องไปแกงที่บางพลีนะคะ ลูกก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้โอ้ตลอดนะจ๊ะ ไปเกือบทุกอาทิตย์นะคะ ไปสี่ห้าวันแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยค่ะ สุกแล้วนะคะปิดไฟแล้วนะ ลูกสะใภ้โอ้คุ้มค่าวันนั้นซื้อตั๋วเครื่องบินให้แม่ ดีกว่านะคะสามีเขามากินข้าวฝีมือแม่วะ นี่แหละลูกก็เลยคิดถึงนะคะเมื่อวานแกงหน่อไม้ลูกบอกว่าอร่อยมากนะคะแค่ลูกว่าอร่อยเราก็ดีใจแย่แล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้หลายคนนะมาถามเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไป เขาไม่ดูคลิปนะคะเพราะแอนหอมมาก็นะคะทำไมไม่ได้ไปจริงๆแล้วไม่ได้ไปตั้งแต่วันแรกนู่นแล้วค่ะ แต่ว่าแอดอะลูกมันขัดไม่ขัดใจเราเฉยๆนะคะเดี๋ยวจะผัดนี่ต่อนะคะจะผัดไว้นะคะ ผัดไว้ ผัดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าบางทีลูกมานะคะเขาก็มากินข้าวนะคะคุณแม่ก็มัวแต่ทำงานอยู่ที่บ้านจะไม่มานะคะ ลิ้นจี่นะคะกิโลสามสิบบาทนะคะ ลูกสวยเลยนะคะเนาะนี่นะคะลิ้นจี่ลิ้นจี่นะคะกิโลสามสิบบาทเองนะคะ ถ้าได้ไปโกโก้ถ้าได้ไปจำปาดงก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆพี่ๆคุณลุงนะคะเนาะ เมื่อก่อนแอนเอาอัน ลำไยนะคะโอ้โหไปเยอะมากนะคะลำไยที่สวนนี่แหละตอนนี้ตัดไปเยอะนะคะเพราะลูก ขยายนะคะงานขยายนะคะทำของทำอะไรที่บ้านนี่นะคะเนาะเดี๋ยววันหน้าไปปลูกที่มันไม่ลูกไม่ได้ทำอะไรก่อนนะคะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะลูกก็ทำขยายกิจการเขาเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะค่ะดูคลิปย้อนหลังเด้อว่านะคะจะเข้าใจว่าแอดหอมพูดยังไงแล้วก็บอกว่ายังไงนะคะหลายคนก็จะถามเพราะไม่ได้ไปดูคลิปนะคะช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะรักลุงรักป้าอุดหนุนสินค้าทีพีสกรีนผ่านช่องที่อยู่กับลุงกับป้าเด้อจ้ะค่ะผ่านได้ทุกช่องนะคะถ้าคนไหนอยากสั่งนะคะผ่านแอดหอมก็จะผ่านไปให้กับช่องอันกับแอดมินลุงป้านะคะ เอฟ ซี จ๋ามาค่ะ อร่อยมากแล้วนะคะ ใส่มะขามน้ำมะขามด้วยนะคะงั้นมันไม่เปรี้ยวนะมันต้องเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ มะเขือเทศมันเป็นมะเขือเทศอัน ลูกใหญ่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะน้ำไปรดหน่อตัวโน้นนะคะ <laughs> หน่อก็เวลาเราลดมันก็ออกนะคะถ้าเราไม่ลดน้ำมันก็ไม่ออกนะคะ เอฟ ซี จ้านะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เดี๋ยวบอกลูกนะคะลูกก็ ชอบกินนะคะเนาะเมื่อวานนึกว่าลูกไม่มากำลังจะขับรถออกไปโอ้หันมามองอีกทีเอ้าลูกเอารถมาจอดตอนไหนคุณแม่ไม่รู้ นี่นะคะแกงขนุนแกงขนุน